พูดถึงโรคร้ายแรงนะครับ ตอบคอมเมนต์นี้ด้วยแล้วก็แนะนำลูกค้าทุกคนเลยนะครับ แผนประกันแผนนี้นะครับ เป็นตัวโรคร้ายแรง iCare นะครับ คุ้มครองนะครับ 5 กลุ่มโรคร้ายมะเร็ง อวัยวะสำคัญ ระบบประสาทหัวใจและอื่นๆนะครับ จ่ายเงินก้อนนะฮะตัวนี้นะครับ คุ้มครอง 90 อาการในผู้ใหญ่ 100 อาการในเด็กนะครับ นี่เป็น list รายชื่อนะครับ ตัวโรคอาการโรคนะฮะที่คุ้มครองแต่ละกลุ่มนะครับ 5 กลุ่มโรคนะครับ คุ้มครองเริ่มต้นกลุ่มละ 500,000 สูงสุดกลุ่มละ 5 ล้านนะครับ คูณ 5 กลุ่มไปเลยนะครับ แล้วมีทุนเสียชีวิตให้ด้วยนะครับ 100,000 ถ้ากรณีเสียชีวิตทุกกรณีนะครับ ที่ประกันชีวิตคุ้มครองนะครับ อันนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะแผนประกันแผนนี้นะผมติดให้ลูกค้าเนี่ยหลายคนแล้วก็ช่วยลูกค้าได้หลายคนมากเวลาป่วยโรคร้ายแรงได้เงินก้อนครับผมได้เงินก้อนค่ารักษาเนี่ยไม่จบในโรงพยาบาลกลับมาเรามีเงินก้อนในการฟื้นฟูนะครับ อันเนี้ย ต้องบอกว่า เหมาะสมกับทุกคนเลยนะครับ ที่ยังไม่ป่วยนี่คือตารางเบี้ยนะครับผม นะครับ ป่วยโรคร้ายแล้วมีเงินก้อนดีกว่าไม่มีนะครับ เบี้ยเริ่มต้นหลักพันเองนะครับ ต่อปีทักทายมาคุยกันนะครับ